พ่อลูกปั่นโป
โอ้ยปั่นให้แหลกไปเลยป้า
อาจารย์ ตามไปอร่อยกับปั่นโปร้านที่สองของเราในวันนี้ครับชื่อว่าร้านหนมจีนณภูเก็ตครับผม
ครับ ครับผม
ร้านนี้เนี่ยนะครับมีสาขาสองสาขาสาขาแรกอยู่ที่หทัยราษฎร์แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ที่หนองจอกนั่นเอง
ครับ
ที่เด็ดของร้านนี้ก็คือเขาเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะครับบริการส่งฟรีทั่วประเทศไทย
อืม
เพียงคุณสั่งขนมจีนของเขาเนี่ยนะครับน้ำยาปูม้าชุดห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทหรือชุดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเขาจะจัดส่งให้คุณทั่วประเทศไทยฟรีเลยนะครับผม
เซตแรกนะครับผมนั่นก็คือขนมจีนน้ำยาปูม้าทะเลนั่นเองครับผมเพียงเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับสำหรับ สามถึงสี่ ท่านนั่นเองนะฮะแถมฟรีไปเลยนะครับเส้นหมี่ขาวผลิตจากเกาะภูเก็ต สองห่อครับผมแล้วก็มีขนมจีนเส้นสดอีก ห้าร้อย กรัมนะฮะแถมผักพื้นบ้านเช่นยำลอกอนะครับแล้วก็ยำหัวไชโป๊หวานครับแล้วก็ผักลวกกะทิและผักตามฤดูกาลนั่นเองครับผม
จัดไปในเซตนี้ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับ
เซตที่สองของเขานะครับนั่นก็คือขนมจีนรวมน้ำยาทะเลนั่นเองนะฮะในนี้เนี่ยก็จะมีปูกุ้งหอยปลาหมึกกั้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับผมเริ่มต้นราคาเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองครับทานได้ถึง ห้าถึงเจ็ด ท่านเลยนะครับเซตนี้นะฮะและแถมฟรีนะครับเส้นหมี่ขาวผลิตจากชาวเกาะภูเก็ต สี่ห่อขนมจีนเส้นสด หนึ่งพัน กรัมนั่นเองนะครับ
หนึ่งกิโลเลย
ครับผมแล้วก็ยังแถมผักฟรีนะครับเป็นผักพื้นบ้านเช่นยำลอกอยำหัวไชโป๊หวานผักลวกกะทิและผักตามฤดูกาลนั่นเองครับผม
โอ้โหบอกเลยนะครับใครชอบทานขนมจีนแนะนำเลยขนมจีนณภูเก็ตนะครับเท่านั้นยังไม่พอสำหรับแฟนรายการของเรารับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ กันยายนนี้นะครับ
เมนูแนะนำของทางร้านนะครับที่น่าสั่งสุดๆเลยนะนั่นก็มีเซตแกงส้มปลากระพงทอดมันปลาอินทรีหรือว่าจะเป็นผัดหมี่ฮกเกี้ยนข้าวผัดไข่ปูข้าวปลาอินทรีแดดเดียวก็เด็ดครับผม
ถ้าชอบขนมจีนร้านนี้ไม่ผิดหวังไปอุดหนุนเขาตามช่องทางนี้เลย